วันนี้เราจะมาเล่นโยนขวดน้ำให้ตั้ง บนหลายอย่าง นะครับ อย่างเช่นกล่อง และบนพื้นปกติที่เราเหยียบ วันนี้เป็นภาคแรกนะครับ ไปเจอกันท่าแรกเลยครับท่าโยนขวดแบบนั่ง โอ้ ถ้าโยนขวดให้อยู่บนกล่อง 1 2 3โอ้ มาอยู่บนกล่องแต่อยู่ข้างล่างอย่างไรก็ทำได้ โอ้ ถ้าโยนขวดให้ตั้งบนกล่องอย่างนี้ โอ้ ถ้าโยนขวดให้ตั้งในกล่อง รอบอีกรอบ โอ้ตั้งแล้ว แบบไม่มีพิงเลย